สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนชาแนลนะคะ หรือว่าแอดยีนสายรูดนะคะ บางวันก็รูดเจอ บางวันก็รูดไม่เจอนะจ๊ะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทาง หุ้นนะคะกับนิเคอินะคะ วันนี้ก็จะมากับแนวทางหุ้นนิเคอินะคะ เช้า รอบเช้ากับรอบบ่ายนะจ๊ะ ก็รวมยอดทีเดียวนะคะ เช้ากับบ่ายเลยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางในงวดวันที่ ยี่สิบเก้า ก็มาสรุปวันที่ ยี่สิบแปด กันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิง ชมเพื่อความลุ้น ชมเพื่อความสนุกนะคะ ชมอย่างมีสตินะคะ ก็ไปรับชมรับฟังกันต่อเลยจ้ากับแนวทาง นิเคอินะคะสำหรับ หุ้นนิเคอินะคะ ก็เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ก็ให้เด่นที่ เก้า กับ ห้า นะคะแอด ยีนเองก็อาจจะเจาะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะจ๊ะก็ อาจจะเจาะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะคะสำหรับสองตัวเด่นนะคะ ก็เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ ใครชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นนะคะ อย่างวันนี้ อย่างวันที่ ยี่สิบแปด ยีนก็เน้นให้ห้าเนาะ เน้นห้านะคะ ชอบห้าเนาะ ก็ห้ามาจริงๆนะคะ มาทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะคะ เจาะไม่เข้าเลยสักรอบนะคะ เจาะไม่เข้าเลยสักรอบนะคะ ดูมาเฉียดฉิวทั้งนั้นเลยมา สี่ห้ากับห้าหก ห้าสี่ก็ไม่มี ห้าหกก็ไม่มีจ้ะพี่น้องจ๋าก็ เด่นห้ามานะคะ แต่เก้าไม่มานะคะ วันนี้มา เจ็ดมาแปด มาหกนะคะ สงสัยเก้าตีลังกาลงพี่น้องจ๋า ให้เก้าเก้าใช่ไหม มาหกหก อืม เนาะ ห้ามาวิ่งรูดนะจ๊ะ ห้าสี่ห้ากับห้าหกเนาะ สำหรับสายวิ่งสายรูดก็น่าจะโอเคตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะคะ ถ้าใครรูดห้าเมื่อวานเนาะก็ยินดีด้วยนะคะ สำหรับสายเจาะก็หลุดไปนะคะ สำหรับสายเจาะเนาะ พอยีนก็ อันนี้ก็ลงให้แต่นิเคนะคะสำหรับจีนไทยฮั่งเส็งนะคะก็ โอนไปให้ แอดยีนพารวยหมดแล้วนะคะ สำหรับหุ้นนะคะก็ ไปรับชมรับฟังได้ที่ทางช่องแอดยีนพารวยได้เลยนะคะสำหรับหุ้นไทยจีนฮั่งเส็งนะคะ ก็จะรวมยอดอยู่ที่นั่นที่เดียวเลยนะคะ สำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้ไปติดตามกดกระดิ่งไว้ก็ไปติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะสำหรับแนวทางหุ้นนะคะเฉพาะหุ้นเท่านั้นนะคะ ก็ตามต่อในงวดวันที่ยี่สิบเก้านะคะสำหรับนิเคอินะคะ นิเคอินะคะ เช้ากับบ่ายเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องจ๋าเน้นๆสองตัว บนล่างนะจ๊ะสามตัวก็ ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะคะขนาดสองตัวก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะจ๊ะผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวสรุปให้หมดเลยเนาะ สรุปให้นะคะแต่ สรุปให้เฉยๆนะคะวันนี้ไทยน่าจะหยุดเนาะไทยน่าจะปิดนะคะวันนี้ไม่เห็น ไม่เห็นแนวทางออกนะคะไทย สำหรับจีนนะคะจีนก็จีนก็หลุดนะคะจีน ให้ห้าก็มาสี่หกพี่น้องให้สามก็มา สี่สองเนาะมาสองมาสี่ ก็ที่มาก็คือห้างเซ็งนะคะมาตัวเด่นเลยนะคะ มารอบบ่ายเนาะ มาคู่นี้เลยนะคะสี่ห้าตรงๆเลยรอบบ่าย มาเบิ้ลจริงๆพี่น้องจ๋าวันนี้วันที่ยี่สิบแปดมาเบิ้ลจริงๆเบิ้ล เบิ้ลทุกแนวทางนะคะเบิ้ลทุกแนวทางตั้งแต่ นิเค จีนแล้วก็ห้างเซ็งนะคะ ถ้าใครกันเบิ้ลนี้โอเคเลยนะคะรูดเบิ้ลไว้เลยเนาะ จบเลย นิเค จีนห้างเส็ง ห้างเส็งก็มาแปดแปด จีนก็มาสองสองนะคะ แล้วก็ นิเคก็มาหกหกกับเจ็ดเจ็ดโอ้ ถ้าใครรูดเบิ้ลไว้นี่ ปังมากวันนี้ ก็สำหรับตัวเด่นนะคะนิเควันนี้นะคะวิ่งได้รูดได้เนาะชอบตัวไหนก็จดจาดฟาดบึ้มเลยนะจ๊ะสำหรับแอดยีนวันนี้แอดยีนให้เจ็ดกับแปดนะคะ ให้คู่เด่นเลยนะคะ เจ็ดแปดให้เจ็ดแปดเลยจ้ะเน้นๆเลยเจ็ดแปดนะคะ เจาะก็อาจจะเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะก็ มีลดแหลกแจกแถมนะคะมีหนึ่งมีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะคะ เจ็ดสองบางวันก็แถมนะคะบางวันก็ลดนะคะ เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดเก้าวันนี้แถมเบิ้ลนะคะ มาแล้วจะมาอีกแล้วพี่น้อง ก็ไม่แน่เนาะอาจจะมาอาจจะไปบ่ายก็ได้เจ็ดเจ็ดกันไว้ ก็ไม่แน่พรุ่งนี้ก็ อาจจะไม่มามั้ง ไม่น่าจะ สำหรับเด่นแปดนะคะก็จะมีแปดศูนย์ แปดหนึ่งนะคะ แล้วก็แปดสอง แปดสามนะคะ แล้วก็แปดหกแล้วก็แปดแปดนะคะเอา แปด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 เมื่อวาน ก็กันเบิ้ลไว้เนาะมาแล้วก็ไม่แน่นะอาจจะมาอีกก็เป็นไปได้นะคะพี่น้องคะ ก็เป็นอะไรที่ไม่แน่ไม่นอนนะจ๊ะก็เน้นๆเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะ ก็แปดสาม แปดศูนย์ แปดหก เจ็ดสอง เจ็ดเก้าเจ็ดห้านะคะแล้วก็เจ็ดศูนย์นะคะสำหรับนิเคอินะคะ ท่านไหนชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ